เฮ้ย
ใช่ใช่
เฮ้ยนี่มันพี่รีเพย์นี่ที่เกะที่อันนั้นน่ะที่ช็อต AA ผมจำได้อ่ะใน TikTok กับผมเห็นน่ะช็อตนั้นน่ะ
เฮ้ย
1-3อ่ะ1-3อ่ะ AA ตรงนั้นน่ะบนบ้านน่ะเอาหมดอ่ะ
เฮ้ยคนละคนแล้วคนละคนแล้ว
เอาคนละคนนะแสดงว่าผมจำผิดนะเนี่ย
เอไม่ใช่ละเอคนละคนละ
อันนี้รีเพย์โง่
อ๋อ
แต่จริงๆอ่ะลิเวอร์พูลอ่ะก็เก่งนะ
เอาหลุดอยู่แล้วน้อง
ใช่ไม่เก่งกับมันเก่งอยู่แล้วแหละ
พูด ถูก พูดถูกพูดถูกมันไม่ผลมันไม่ได้แค่แบบว่านี่ไงแต่ผลงานมันมีไงมันอยู่แล้ว5-0นำยิงไปอ่ะน่าจะช่วงยาวเลยแหละ
คือเอาง่ายๆถ้าสโมสรแมนยูเนี่ยซื้อผมมาเป็นโค้ชนะผมก็ยินดีนะผมจะเคลียร์ทั้งหมดเลยเคลียร์นักเตะทั้งหมดคือเอา clean ก่อนเลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาจัดเซตตำแหน่งกันใหม่เราจะมาเริ่มนับตำแหน่งนักเตะกันใหม่เลยถ้าเดี๋ยวเขาติดต่อผมมาแล้วเร็วๆนี้
ถ้าผมเป็นโค้ชแมนยูนะเบอร์5น่าจะได้เป็นตัวสำรอง
ผมเอาออกเลยแหละไม่ต้องเป็นตัวสำรองหรอกถ้าผมได้เป็นอ่ะ
ไม่เฮียเขาสัตว์ค่าตัวแพงก็ต้องใช้ให้คุ้มในที่อ่ะ
ผมเอาออกเลยแหละผมเอาออกเลยแหละเบอร์5
พอมาอยู่แมนยูรวยแล้วไง รวยแล้ว
เนี่ยฟอร์มมาตรฐานนี่ฟอร์มมาตรฐาน
โอ้ฟากโอ้ฟาก โอ้ฟาก
ดาวฟรีพี่เป้ดาวฟรีพี่เป้ดาวฟรีพี่ดาวฟรี
โอ้ยเฮียแล้วปลาแต่ใส่กูเนี่ยระบูดเนี่ยปลาระบูดใส่แต่กูเนี่ย
โอเคครับพี่แสนดี ดาว
Double kill.
สวยจัด
โอ้ยครับผมก็พี่แทนผมก็ เว้ย
เฮ้ยการระบูด โดนไม่หนึ่งไง ปัง
โอ้ยพี่กาย
สวย หลังท้ายสวย
Triple kill.
เราจะพูดเรื่องบอลกับใครก็ได้แต่ว่าไม่ใช่กับพี่อ่ะเอาจริงอ่ะ คือไม่ใช่กับพี่ไก่คูดอ่ะ
ไม่คือพูดมัน
คือผมจะไปอยู่ตรงไหนก็ได้อ่ะบนโลกใบเนี้ยแต่ว่าไม่ได้ไม่อยู่กับพี่ไก่คูดอ่ะ
มันพูดได้แต่ว่าต้องยอมรับว่ากากจริงอ่ะคุยกันได้ไง
<laughs> เมื่อก่อนผมชอบอยู่อากาศหนาวไงแต่ช่วงนี้ผมชอบอยู่นรกว่ะ
โอ้ย ยังอยู่ยาวๆด้วย ยาวๆยาวๆเลยอุ้ยตกสัตว์เอ้ย เฮ้ยคุณตกไอ้เหี้ย
โอ้ พี่เป้
เฮ้ย
Double kill.
ได้อะ เยอะระเบิดเอาสาม
ตีนี้ระเบิดแต่ตีนี้มาเล่นระเบิดแม่นนะเหี้ยเราเจอมา2-3 รอบแล้วเนี่ย เราต้องยุติ เรื่องฟุตบอลแล้ว ตอนเนี้ย
จริง
จริงเราต้องยุติเรื่องฟุตบอลแล้วเรามาเล่นเกมมันดีกว่า
ไม่งั้นเดี๋ยว ใช่
ใช่เพราะว่าแมนยูกากรู้กันอยู่ใช่ไหมเป้
ใช่
เฮ้ย มันอาจจะช่วงแค่ซีซั่นนี้แหละเดี๋ยวถ้าผ่านไปสักพักหนึ่งมันอาจจะดีขึ้นก็ได้
แล้วใครกดท่าวะพี่
รัก เฮ้ยใครมากดท่าวะกูก็ตุกหายเลยเฮีย
เออใครกดท่าวะ ใครกดท่า
ใช่มันอยู่ข้างในน่าจะ2 ตัว
เฮ้ยโดน 177โอ้โหไม่ดาวเฮ้ยดาว
โอ้ฟัก
โอ้ยสวยพี่กาย
สวย
โอ้มันชุบเพื่อนเหรอพี่
พบศัตรูแล้ว
ดาวหนึ่ง ดาวสอง
สวยหน้าพี่ตัวหนึ่งการระบุ ดาว
จะดาวสามพี่เป้ด้านล่างตัว
สวย
โอ้ยระบุ
เดียวมันจะก็หมดเลยไม่ใช่ไอชุบพี่เป้ได้นะด้านล่างสามตัวด้านล่างสามตัว
ข้างล่างชุบหมดเลยข้างล่างชุบหมดเลย
ด้านล่างคือหมดเลยก็เบิดถ้าสามพี่เป้ก็เบิดอ่ะกงแก่งอ่ะพี่แสนนี้
โอ้ภาค
First blood.
เนี่ยกงแก่งนี่สามเลยก็เบิดอ่ะ
ระเบิดที่อะไรไม่มีระเบิด
ไปไหนละ ไม่มีอ่ะ
ไอ้ไหนไปซ้อนไอ้กายที่ไหน
ระเบิด
โดนตัวละเม็ดเลยตัวละเม็ดตัวละเม็ด
Double
เออตัวไม่
สวย
kill.
จริงด้วย
โคตรเอาอ่ะเห็นไหมพอเราเลือกคุยเรื่องบอลแล้วทีมเราเข้ากันเลย
ตัวยิงดาวสาม
จริงเข้ากันเลย
จริง เพราะแมนยูกะ
ให้เฟซเป็นโค้ช
เฮ้ย
นี่พี่เป้ทั้งหมดเนี่ยอะไรเนี่ยพี่จบเกมนี้พวกแมนยูกากแมนยูกากเนี่ย
เต็มที่เลยดิพี่เป้ให้พูดเยอะดีจังเลยดิ
ที่ไหนมันก็เด็กหมาแดงเหมือนกันเอ้ยไอ้ไหนมันก็เด็กแมนยูเหมือนกัน
รุ่นใหญ่คุยกันพี่นายรุ่นใหญ่คุยกัน เออว่ะ
ไม่ผมเด็กแมนซีผมเด็กแมนซี
เฮ้ยใช่เหรอ
เออพี่เป้ตาหน้าเตะออกไปแล้วกันนะพี่เป้เตะด้านล่างไหม
ดาวดาวหนึ่ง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 สายดาวหนึ่งสายดาวหนึ่ง
ผมเด็กแมนซี
โอเคครับพี่กายสุดหล่อ
เฮ้ยมันจะกลับไปเหมือนมันจะกำลังไปชุบเพื่อนว่ะ ใช่ใช่ใช่จริงๆด้วยเหมือนกับจะกำลังไปชุบเพื่อนนะทางซ้ายอ่ะเอาหน่อย หน้าเบอร์สองอ่ะ
ได้เลย
ชุบผมมา
หน้าผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่ชุบทำได้
First blood.
อยู่นี่ครับ ตายครับ
Double kill.
สวัสดีครับคนสวยของพี่
เฮ้ย
เดี๋ยวก็ส่งมาก็ได้เดี๋ยวก็ส่งมาได้
แต่ว่าผมความรู้สึกผมซีซั่นนี้นะผมรู้สึกว่าเหมือนลิเวอร์พูลจะแชมป์อีกยังไงไม่รู้
แชมป์ลิเวอร์พูลแชมป์เชื่อดิ
ใช่
ยังไงก็แชมป์ยังไม่แพ้เลย
รู้สึกว่าพอเหมือนตอนแรกแมนซิตี้จะออกด้วยเครื่องโทโบนะจะออกด้วยเครื่องโทโบแต่ว่าพอหลังๆมาเหมือนโทโบพังอ่ะเหมือนไม่ได้จูนอ่ะ
ได้ ฉีกนะ เหมือนจะฉีกอ่ะ
เหมือนเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเขาไม่ได้จูนอ่ะตอนนี้
เออ
ระเบิดแฮม
ต้ม
อีกลูกแฮม
ไปโดนระเบิด 190โอเค
อีกลูก แฮม
โอ้ไอ้เหี้ยซองยาวซองยาวอีโวแพ้ซองดีไอโอ้ฟาก
First blood.
101ดาว
เฮ้ยเวอร์
เดินชุบกัน ชุบกันชุบกัน มันชุบกันข้างหลัง
เฮ้ย 2เมตรแล้วพี่2 เมตรแล้วพี่2 เมตรแล้วพี่กาย
ช่วยไม่ได้นะเว้ย
กายสวยพี่กายพี่กายมาดิ พี่เจ็บหมดเลยพี่เป้
เจ็บอะไรได้ทำอะไรได้
พี่เป้เจ็บตัวไหนเดินมาดิ
ทำอะไรไม่
พี่เป้ไม่เอาอะไรเลยอะมัวแต่บ่นเรื่องทีมบอลน่ะ
รอดูครับรอดูครับเก็บหมดครับ
เฮ้ย
รอดอใช่พี่รอดอ
มาดิ
โอ้ย
เฮ้ยมา
เฮ้ย
มา
เฮ้ยไม่ตายวะ
มาสิมา เฮ้ย
เฮ้ย
เวอร์
คอผมพี่คอผมพี่คอ
เฮ้ย
Double kill.
โอ้บ้า โอ้บ้า
โอ้ fuck โอ้ fuck
แล้วมันยิงอยู่ไหนวะ
บนหัวเนี่ยบนกระบาลผมเนี่ยพี่
ดาวผมเลยพี่สองตัว
โอ้เจ็บมากไอ้เหี้ยเจ็บโคตรเจ็บเลย
ไอ้ แม่งเอ้ย
หายแล้ว
First blood.
อุ้ยกูโดนมันไล่ตุดกู
โอ้ฟากนี่ไงเดี๋ยวไหนกูจับสไน
นี่ไงฟักแล้วไง
ช้าจะยิงไม่มั่นเลย
โอ้โห
ทีนี้ฟักแล้วไง
จับสไนก่อน
ทีนี้ได้แดกฟักกันแล้วไง
โอ้
ทีนี้จะได้แดกฟักกันแล้ว
โอ้ฟากคุณคาไหนวะเนี่ยกูไอ้เหี้ย
เฮ้ย
Double kill.
เฮ้ยโดนหัวเฉย
กูว่าเสร็จดีต้องจับสไนด์ล่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
โคตรฟุก
เฮ้ย
โคตรฟุกอะ
ร้องเคยยิงไม่โดน
เฮ้ย
ดาว โอ้ยยัง พี่เป้
เฮ้ยสายมา
สายเข้าสายกระโดดขึ้น
เฮ้ยสายมา
สายกระโดดมา
เฮ้ย
Triple kill.
เฮ้ยจะแพ้แล้วเนี่ย
ตกใจไงตกใจไงเมื่อกี้ตกใจอยู่ไง
แพ้ดิ
โคตรเจ็บอ่ะ พี่เป้ไม่สมัคร creator พี่เป้บู
ไม่มีตังค์
ไม่สมัครฟรีพี่
กูรู้แต่ไม่สมัครไอ้เหี้ยไม่ว่างขนาดนั้นไอ้สัตว์ ตัวนี้พี่เองตัวนี้พี่เองน้องชาย ขอแตก
โอ้ชิวจัดเลยอะ ชิวแล้วทางนี้ชิวแล้ว
โอ้
โอ้เจ็บอ่ะพี่กาย
คนละรุ่น คนละรุ่นน้อง พี่บอกเลยว่าน้องคนละรุ่น คนละรุ่นน้องโอ้ยไม่ตายได้ไง3 เมตรเลย
Triple kill.
คนละรุ่น โคตรสุดเหรอพี่คนละรุ่นน้อง
โคตรสุดอะ โอ้สุดปังอะ
พี่กายหน้าขาวใต้ตาราง
เฮ้ยไม่เกี่ยว เกี่ยวอะไรครับเนี่ยผมไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะครับเนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว โอเคพี่กายบู
เฮ้ยแล้วพี่เป้ตอนไหนเขาจะมาเนี่ยพี่เฮ้ย เฮ้ยโคตรเอาอะ ยูวอรีเพย์อะ
โอ้ย ไอ้สองบอลสองตัวพี่กายบู
First blood.
ไปแล้วกู
ไปแล้วกู พี่กายบอกเปลี่ยนนะจ้า
ไปแล้วกู
ไปแล้วพี่ไนท์ไปโชว์ไป พี่ไนท์ไป เกมหมดเกมหมดให้เซอร์EVOS
เฮ้ย
Double kill.
ฝาก
พี่เป้เขาโยนเกมจริงนะเนี่ยดูจากทรงละ
เนาะจริงจริงพี่เป้โยนเกม
แค่ดึง
พี่เป้โยนเกมพี่เป้โยนเกม
เออโยนจัดอ่ะ
ไปห้องน้ำ
เฮ้ย
หายพี่โป้
มา
ไอ้พวกนี้ไม่ขยันสะกิดดีจังเลยวะ
อุ้ย
เป้ห้องน้ำบ้านแกพี่อยู่ห้องไหนพี่เป้
ข้างล่าง
ข้างล่างเลย ผมเห็นก็ไม่ได้อยู่
โอ้ยโกเจ็บอ่ะพี่องค์ผมโกเจ็บเลยเจ็บมาก
First blood.
เฮ้ยไปพันยาก่อนไปพันยาก่อน
ดาว โอ้สามตัวพี่โอ้
ไปพี่อย่าเพิ่งดาวพี่
ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวกูปาดให้
โอ้พวกพี่มาหาผมสามตัว
โอ้โหไม่ทันว่ะกดไม่ทันว่ะ
กูไม่มีไอ้วอลด้วยว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
Double kill.
ไอ้เฮียวิ่งมาโถพี่กายสามตัวก็เถอะกู
ไอ้สัตว์โอ้ฟาก
เฮ้ยแดกฟักเฮ้ยเดี๋ยวก็ได้แดกฟักหรอกตีเนี่ยเฮ้ย
โอ้ฟาก
ดีกองบู
สายหนึ่งวัยรุ่น
ซ้ายสี่ไกลเลยอ่ะโอ้โหที่มันยืนหน้ากระบาลแตกจัดอ่ะ
ดีเป้บู
ดาวนี่หน้ากระบาลแตกไงกระบาลแตก
ร้อยดาวอีกหนึ่ง
ข้างบน
ทีมกูโอ้โหแล้วมันฉีกโอ้โห ที่ตีนี้มันอ้อมจังวะ อุ้ย ที่กูโดนเอ็นเม็ดเดียวเลยอ่ะ
โอ้ไอ้ที่ผมไม่ทันว่ะ
กันหน้ากันระเบิดตรงนี้ เฮ้ยมาดิ
Double kill.
เฮ้ย
Double kill.
ด้วย อย่า ตูมตะขบซ้ำศพด้วยไอ้เหี้ยมันจะไปหรือเปล่า
ไม่ไหวอะ
ไหวยังไงก็ไหว ไม่ให้เองกูเม็ดเดียวไอ้เหี้ย
กัปตันมึงบอกว่ามาแล้วกัปตันบอกไหว
ส
วยพี่สวยสวยพี่สวย
ไหว
แจ่มมากเลยแจ่มว้าวเลยอะช็อตเนี้ย
ไอ้เหี้ย
เพล่าก่อนเพล่าก่อน
First blood.
มาแล้วเรียบร้อยแล้วกูบอกเลยเดี๋ยวรู้เรื่อง
กายมาแล้วพี่
เฮ้ย มองไม่เห็นอะมันแหลกอะเมื่อกี้มันกระตุกกระตุก
โอ้โหสกายเลอร์เฮียเอ้ยไม่มีสกายเลอร์เพเก็บหมดเพ
โอ้ฟ้า
สบายสบาย
โอ้ฟ้า
โอ้โดน4-0โอ้ฟาก ปัง เพเอาเลยเพล้วงเลยอีกตัวนึงอยู่ข้างล่างเพล้วงเลย ปัง เพ
เฮ้ย เฮ้ย
พี่เป้
เฮ้ย
พี่เป้
เฮ้ย
มาดิ
มาดิเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอีโวต
แม่งสุดปังเลยอะช็อตเมื่อกี้โคตรเอาอะ
สองไอ้ไหนสองมาไหน
มาเลยซ้ายพี่
โอ้โอ้
ฉันลอยดาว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 
ซ้าย
เอามาให้เต็มหัวเลย
เฮ้ยกูดันเลยกูดันเลยกูดันเลย
เฮ้ยหลังไปโดนโดนโดนหลังโดน
ดาวบนดาว
อุ้ย
โดนดาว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 
เพชุบได้เพชุบได้
เพระเบิด
โอ้โหไอ้วอลปิดอีก
เพซ้ำก่อน
สวยพี่กาย
เพถอยเล่นเลยนะถอยเล่นให้กายครบอ่ะ
จุบกันชิว
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ มันไม่มี
โดนเลย
หายละ กลับไปชุบเพกลับไปชุบ มีตัวไล่มึงตัว
มันอยู่ข้างบนน่ะมันอยู่ข้างบนตัวนึง
แต่ไม่มีเลือดเลยนะตัวมึงยิงตัวละเม็ดอ่ะยิงตัวละเม็ดอ่ะ สัตว์ ซ้ายมาเพซ้ายตัวนึงเพ
ปัง
สวย หลัง เพอย่าเพิ่งซ้ำ
Double kill.
มันจะชิดซ้ายมึงอ่ะซ้ายมือมึงอ่ะเออ
โอเค
มาเนี่ย มาแล้ว สองเม็ด
Triple kill.
มาดิมาดิ ไอ้เหี้ย5 เกม damage ไม่ถึง100ไอ้สัตว์
ยังโยนอ่ะโยนเกินอ่ะ 05
ไม่โดน
05
โดนระเบิด เพื่อนกูไม่มีลูกลองเล่นด้วยเนี่ย
เคพี่เค
จะดาวสองโอ้โหโคตรเจ็บอ่ะ
โอ้โหจะดาวสองสภาพจะดาวสองเข้าไปโคตรลึก ขวามากายยิงได้ปะ
ผมมองไม่เห็นเลยมองไม่เห็นใครเลยแม่งอยู่ไหนกันบ้างวะเนี่ย
โอ้เหี้ยโดนยิงไกลว่ะ
เฮ้ยเหมือนตัวชิดเลย
มีตัวชิด
ระเบิดมา
เต็มเลย
โอ้โห
โอ้โห
บอลมันจะพังแล้ว
โอ้โห
โอ้ฟาก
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 ฟาก
พี่นายทำเสีย
แดกฟาก มาดิ
Double
มาดิดีลองสเต็ป8
พี่นายทำเสียไฟเลยพี่นายทำเสียไฟเลย
โอ้ฟากโอ้ฟาก
โอ้ฟากเลย
ถ้ามีคนมาช่วยผมสักคนเอาไหวอะ
ช่วยสักคน
โอ้ฟาก